มีบ่มี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่ที่มา Sukhothai พี่น้องเป้าหมายให้อยู่นี่ครับมันนี่ครับ ปลาก็ขึ้นดีอยู่ครับเนี่ย จะมันสีอยู่ตายย่อยป่ะพี่น้องมันนี่ อันนี้ใส่แปดศอกสองเส้น เอ็น ยี่สิบลงครับผม
สองเส้นครึ่ง
แปดศอกสองเส้นครึ่ง เอ็น ยี่สิบครับ ไปเดี๋ยวไปดูน้ำกันพี่น้อง อืมอืม
โอ้ ตัวเล็ก
เป็นตัวปลาเป็นตลอดใช่ไหมพี่น้องคนละ
โอ้ย โอ้ย อยู่ตายออยู่เด้อ
โอ้ มันมันมันพี่น้องปุ่มแรกครับ
โอ้
อยู่อยู่ดอกรุ่นกำลังถอดแสบพี่น้องรุ่นนี้
กำลังน่ารักเลย อีกตัวหนึ่งนี่ตัวตัว ขยาวมา
เดี๋ยวลงมาครับ เอา เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> เลือด
น้ำมันบ่ไหลซะพี่น้องเอ้ย
ไหลเอื่อย
อืมไหลเลยฮะ
ๆไปนู่นนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นู่น
เหลืออีกบ่รอบนึง
เนี่ย
พูด
ไปนู่นละ
ไปพุ่นนะฮะไป
หนีไปนู่นละ นู่นไปแล้วฝูงเบลอเลย ทะลุตายอตุ้งจง นู่น <laughs> ไปเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปวางเลย
วางทับปลา มีบ่ล่ะ
มี
โอ้
โอ้โห
โห
เฮ้ยปลาขยงก็มี
ไปแปดพี่น้อง โอ้ งัดพี่น้องมางัด สามโมงแล้วครับมันนี้
ปลาขยงตัวโตด้วย โอ้โหลวงหมด
โอ้มันลวงเนี่ย
ติดแค่ปลาขยง
แบบนี้
โอ้เฮียเบิด
ลวงไปอีก เนี่ยเอา
โอ้
ลอยนี้แล้วมั้ง
ไม่หนีออกมั้ง เออติด ติด มือปลาขยงมาแล้ว
อืม
อืมปลาขยงไหม
สวยไงพี่น้อง ติดใหม่บ่เนาะ
ติดไม้ค่ะแล้ว มีงาใหม่อยู่ข้างล่าง
พอได้แกงมีอ่อนตัวยังไงครับนี่
อืม โอ้ จับไปดิ เอา ตึบ
ใหม่บ่
ติด ติด ฮึบ
ปลาขึ้นมา
ติดไหม ฮึบอืม
ไปแปะพี่น้อง
ติดต่อไหม
มาไงเติบอยู่
นี่มันมา ดึงดึง ติด เงียบไปเลยป่า
หายเลยบ่ปลา งาใหม่บ่ งาใหม่บ่
ไปเก่ง
เก่งหน่อยครับ
เงียบไปเลยไหมป่า
อีหยังล่ะ
หอยโอ้โห
อีหยังอีกละบาดเนี่ย
ป่าบู
ปลาบูพี่น้อง
เอ้ย
นี่มันเป็นงานใหม่
แรกคิดว่าหอย
ทำปื้อๆครับปลาบูปลาบู
คิดว่าหอยโคหอยเชอรี่
ปลาสอยว่ามาโดดมาหยังเลยบ่ปลาสอย ตึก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 ไปยัง นี่
ตะเพียนน้อย
ปลาครับผม ปลาขาว ไปทางไหนปลาขาว
ตีตีเกล
มีปลาไหม มีบ่มี
อู้ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นไอ้หนูไอ้หนู
ใจเย็นลูกใจเย็น กระดกได้ไหมกระดกขึ้น ระวังนะ
คือมันตักยากพี่น้องมันเป็นย่อกัน
มันเป็นเสายอกระเดื่องโอ้ ยกขึ้นมา เออนั่น เออยกขึ้นมา <laughs> ตั้งได้ได้ปะ ตั้งได้ไหม เอาอุ้มมันมาอุ้มนะ อุ้มอุ้มอุ้ม โอ้ติดอีก โอ้ระวัง ขาดแล้ว ขึ้นได้ไหมน่ะ ตักได้ได้ปะ มาซุ่งไป เออหัน
หายเลยเนาะ
มาขึ้นมา
โอ้
โอ้ระวัง โอ้
โลกลัวอยู่พี่น้องไอ้ ตรงนี้
เร็วใหญ่นี่โอ้ย นะ เอาถุงมา
ปลาใสนี่ปลาใส อืม
นั่นมาแล้ว
ตรงนี้ ตรงนี้ตูมอีกว่า ปลาก็หายากพี่น้องช่วงนี้น้ำลดอีกแล้วครับตอนนี้ แต่มันก็พอได้กินอยู่แล้วครับ นี่ก็สี่หม่องแล้วครับมื้อนี้ รอไปเรื่อยพี่น้อง อืม น่ะมันบ่ไหลเลยพี่น้องสังเกตเป็นพวกฝ้าเนี่ยครับ
มันเป็นฟ้า
ไหลเอื้อยเนี่ยครับ บ่เคยได้หมู่ได้ไปทางไหนกันพี่น้องหาปลาหาหยัง
มันยังอยู่ไหมน่ะเครื่องประดิน มันยังอยู่ไหมน่ะ
นี่นี่แหละ นี่ไปใส่ มาไปดู
โอ้ยมีลงมาแถวเดียวปลาดู
มีวัดคลองอ่ะ
มันจะมีโซนนู้นน่ะ โอ้โห พายอย่างแรงครับ มาอยู่กัน
ฝูงบ่ใหญ่ แจกฝูงมาสามตัว
ดึงแล้ว โอ้โห รู้ออกหมด
ขึ้นหัวจะมาเข่าย่อพี่น้องหมดเลย
ปลาขึ้นหัวมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นอกจากมันหลงมาอีหลี เนี่ยสองเส้นครึ่ง
แตกฝูงมาปะ แตกฝูงมาปะสักตัว
คือเงียบแท้
ผลงานมานี่พี่น้องโอ้ยพระเอกของงานครับผม ลงมาจังไรบุญนี่
ก็ยังเป็นอยู่เลย
อืม ต้องการครับเนื้อแน่นปักเลยพี่น้องปลาธรรมชาติครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดจุด
อืมเจ็ดปี
อันนี้ก็
เพราะว่าปีละจุดมันเป็น
อืม รุ่นทอดพี่น้องมันนี่ อ้าอยากครับปลา
อยู่เลย
นี่ครับ บ่มาพี่น้องเดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับ อ่า จังนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้พี่น้องครับบุมาครับมื้อนี้ครับ